เจ้าของผม ถึงวัดไม่ไหวเลย เจ๊จิ้มหมูรุ่นนี้ก็ซื้อ เอา รับของไม่ได้ผมไม่ไป ไปลุง ไปเอาซีลุง อ๋อลุงแต่ก็เจ็ดกู้ก้อยกับขึ้น ไปไม่ลุง ไม่ไปหรอกแกเก็บตังค์ ลุง ไม่ลุงผมบอกผมไม่ไปตอนผมแล้วผมไม่ไป เพราะว่ากลัว ไปใจผมจะฉี่ พูดลุงแล้ว ลุง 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 เออบอกมือให้ผม ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้ลุงก็บอก เอาปิด